สวัสดีครับ ผมพัชระจากสถาบัน iPanda นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ Digital Marketing นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี้ยคนเราเนี่ยมีไลฟ์สไตล์และชีวิตที่เปลี่ยนไปสืบเนื่องมาจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆนั่นเองนะฮะซึ่ง ปัจจุบันเนี้ยมาปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปและมีบทบาทสำหรับชีวิตของเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตรงส่วนนี้นี่เองนะฮะ หากเราอ่ะไม่ติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือ เราอาจจะไม่ทันข่าวสารอย่างนี้ก็ได้นะฮะซึ่งจะทำให้เราขาดโอกาสในการติดต่อทางธุรกิจตรงช่วงนั้นๆได้ซึ่งถ้าจะให้ผมพูดถึงในส่วนของ Digital Marketing ทั้งหมดนะ มันค่อนข้างที่จะเยอะและกว้างขวางมากดังนั้นสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการทำการตลาดบน Line หรือว่า Line Marketing นั่นเองครับถ้าหากจะพูดถึง Line ผมเชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี้ยคนไทยเรานิยมมากเป็น แอปพลิเคชันยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะฮะจากสังเกตดูจากอัตราการดาวน์โหลดทาง แอปพลิเคชัน App Store หรือว่า Play Store นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอของผมขึ้นนะฮะนี่สมาร์ทโฟนของผม แชร์ขึ้นได้ตามนี้ฮะปึ๊บ เนี่ยฮะไอ้เจ้า Line ที่ผมกำลังพูดถึงไอ้ตัวเขียวๆนะครับ น้องเขียวจากแบรนด์ปลาดิบนะฮะคือญี่ปุ่นเป็นคนคิดค้นแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็ดังมากๆในบ้านเราไม่มีใครแทบจะไม่รู้จักนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเลยว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีดียังไงใช้ยังไงบ้างเบื้องต้นก็สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักและยังไม่มีแอปพลิเคชันที่ติดบนสมาร์ทโฟนนะฮะ ก็คือง่ายๆเลยครับสำหรับท่านที่ใช้ Android นะฮะเข้าไปที่ Play Store เลยเหมือนผมฮะผมใช้ Android อยู่แต่สำหรับท่านที่ใช้ iPhone ก็สามารถเข้า ทาง App Store ได้เลยนะฮะพิมพ์ Line ตรงที่ช่อง search เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเขาก็จะขึ้นมาละ ซึ่งไอ Line ตัวที่ผมพูดถึงก็คือไอ Line ตัวที่สามคือ Line Free Call and Message เนี่ยฮะ คลิกเข้าไปเลยปุ๊บเราก็จะพบกับหน้าจอแบบนี้ทุกๆเครื่องหน้าจอจะเหมือนกันหมดนะฮะแต่ว่าสำหรับท่านที่ยังไม่เคยติดตั้งเนี่ยไอ้ปุ่ม uninstall นี่ยังไม่ขึ้นแล้วก็ไอ้ปุ่มเขียวๆเนี่ย ภายใต้ปุ่มเขียวๆจะมีคำ ขึ้นมาว่า install นะฮะ นั่นแหละถ้าท่านเจอปุ่มนี้เมื่อไหร่ติดตั้งได้เลยครับกดคลิกเข้าไปก็จะได้เหมือนผมนี่แหละ ปึ๊บเนี่ยออกมาอยู่กลางหน้าจอแบบนี้เลย นะครับเราจะไม่รอช้าเราจะไปดูกันเลยเพราะว่าวิดีโอคลิปนี้ผมตั้งใจจะมาปูพื้นฐานสำหรับการใช้ Line เพื่อที่เราจะไปทำ Line Marketing ในอนาคตนะครับ อ่ะคลิกไปเลยครับ นี่ฮะ เข้ามาหน้าจอแรกก็จะเจอลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือเออผมใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วฮะ ซึ่งก็อาจจะมีเพื่อนเยอะจากจากตรงมุมนะฮะ มุมซ้ายด้านบนเพื่อนของผมมีอยู่ หนึ่งร้อยแปด คน นะครับ ถามว่ามีคำถามนะว่าเพื่อนพวกนี้มาจากไหน ก็คือเพื่อนบางส่วนนี้ผม add ขึ้นมาจากเบอร์โทรศัพท์นะฮะ อีกบางส่วนนี่คือผม add มาจาก เอ่อ ไอ ดี ของเขา ซึ่งถามว่าพวกนี้หาได้จากไหนง่ายๆฮะ คือถ้าสมมุติว่าเรารู้จักกับเพื่อนนะครับ เพื่อนสมัคร ไอ ดี เข้ามา หรือว่าเพื่อนของเราใช้เบอร์โทรศัพท์นี้อยู่ เราก็ add ไปที่เบอร์นั้นๆได้ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะฮะ นี่คือการ add เพื่อน แต่ก่อนที่เราจะไป add เพื่อนเรามาดูหน้านี้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ เพื่อนทั้งหมดของผม หนึ่งร้อยแปด คนอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยครับ เนี่ยฮะหนึ่งร้อยแปด คนที่เราเราเราดูดูดูกันอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยฮะหนึ่งร้อยแปด คนนะครับ เพื่อนที่ผม add เข้าไป ทั้ง add เองหรือมา เพื่อน add มานะฮะ ทั้งสองช่องทางนะครับ ซึ่งนี่ล่าสุดที่ผม add ไปก็คือ เอส เค Pool Thailand นะฮะ เป็น Official Line Account นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผม add ก็คือ <laughs> ผมอยากได้สติกเกอร์ <laughs> พูดง่ายๆเลยฮะ พูดหน้าด้านๆเลยคือผมอยากได้สติกเกอร์ เห็นว่าสวยดี จะได้เอาไป ส่งให้กับเพื่อนนะครับ และอีกอย่างนี่ก็คือฟีเจอร์เด่นของ Line เลย ซึ่งหลายๆคน ที่ใช้ Line ก็เพราะว่าสติกเกอร์นี่แหละ ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะฮะ นอกจาก เอา Line มาไว้ทำงานแล้ว ก็คือนี่แหละ เอาไว้แชทเล่นๆนะฮะ พูดอีกหน่อยก็คือแอบเอาไว้จีบสาวนั่นเองนะฮะ ผมก็อาจจะเอารูปแบบหน้าตาดีๆหน่อย ใครก็ไม่รู้ขึ้นมาใส่ปุ๊บอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมให้ดูโปรไฟล์นะฮะ ปุ๊บ อย่างเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนหรือว่าเราจะใช้โปรไฟล์อะไรก็ได้ที่เราต้องการมาเพื่อโชว์หรือว่าเพื่อแสดงสำหรับผมแล้วผมใช้โปรไฟล์รูปนี้แหละ เพราะว่าจะได้บ่งบอกและยืนยันตัวตนของผมเองว่าผมมาขี้เหร่ขนาดไหนนะฮะ <laughs> โอเคครับ จะไม่พูดนอกเรื่องกัน เรามาดูเลยครับว่าการใช้งานเบื้องต้นที่ผมบอกคืออะไร หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้แอปพลิเคชันเนี้ยสำหรับแชทกับเพื่อน นะครับ ก็คือมาเลยปุ่มง่ายๆ เนี่ยฮะ ปุ๊บ add friend นะฮะ เวลาเราคลิกเข้ามา เราก็จะมาเจอหน้าสำหรับ add friend ซึ่งข้างบนเนี่ย มันจะมีไอ้ฟังก์ชันย่อยๆที่เราใช้บ่อยๆอยู่นะฮะ ซึ่งวิธีการที่ add ที่ง่ายมากที่สุดสำหรับคนที่กำลังเริ่มเล่นแล้วก็ยังไม่มีเพื่อน หรือว่าเพื่อนคนใกล้ตัวเขาไม่ได้เล่นนะฮะ แล้วก็มา search เอาก็ได้ฮะ ก็ตรงนี้ปุ๊บ นี่ที่ผมเคยบอกไว้ว่า ไอ ดี นะฮะ ไอ ดี นี่หมายความว่าณวันที่เราสมัครหรือว่าลงทะเบียนกับทาง Line นะครับ เราสามารถสร้าง ไอ ดี ของเราขึ้นมาได้ หรือเราจะใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราก็ได้ ทั้งสองช่องทางนะครับสำหรับผมผมมีทั้งคู่ทั้ง เบอร์โทรศัพท์และก็ ไอ ดี นะฮะ งั้นเดี๋ยวลองค้นหามาที่ ไอ ดี ผมก่อนนะครับ ปุ๊บ ไอ ดี ผมผมตั้งไว้ว่า U นะฮะ U พัชระครับ นี่เลยแล้วลองกดแว่นขยายตรงข้างนะฮะ กดปุ๊บ มันก็ค้นหาเจอเราละ เห็นไหมฮะว่าเขาจะโชว์ขึ้นมาแล้วว่า you cannot add yourself as a friend หมายความว่าผมเนี่ยไม่สามารถเป็นเพื่อนกับตัวของผมเองได้นั่นเองนะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าท่านมี ไอ ดี ของเพื่อนท่านไหนๆ ท่านก็มากรอกลงตรงกล่องสี่เหลี่ยมนี่ฮะ กล่องรับข้อมูลนะครับ กรอกไปปุ๊บลอง search ดู ถ้า search เจอแสดงว่าอ่ามี ไอ ดี นี้คงอยู่ แต่ถ้า search ไม่เจออาจจะเป็นเพราะว่าเราพิมพ์ตกหล่น หรือว่าเพื่อนเขาบอกมาอาจจะตกหล่นก็ได้นะครับ เพราะบางทีในการฟังผ่านโทรศัพท์มันอาจจะตกหล่นได้บ้าง เพราะว่าเขาไม่สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่เคยตั้งภาษาไทย อาจจะได้ก็ไม่แน่นะฮะสำหรับวันนี้ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งการ add ก็คือการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไปนั่นเองนะฮะ ซึ่งที่นี้ผมจะลองสุ่มดูนะฮะ เอาศูนย์แปดสี่แล้วกันเนาะ เอาเลขใดดีครับ ห้าหกสามสองสองห้าสามอ่าโอเคลอง search ดูปุ๊บปรากฏว่าไม่เจอ เพราะว่าเลขพวกนี้อาจจะยังไม่มีหรือไม่มีใครใช้บริการก็ได้ ซึ่งเป็นเลขที่ผมสุ่มขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นตรงส่วนนี้เราสามารถกรอกเป็นตัวเลขของเรา แล้วก็ search แล้วก็ค้นหาเข้าไปได้เลยนะฮะ ดังตัวอย่างนี้ผมไม่รู้จะ add ของใคร เพราะว่าผม add เพื่อนผมไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมลองสุ่มอีกสักสองครั้งแล้วกันเนาะ ถ้าไม่เจอก็คือจบเลย ถ้าเจอก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ เอาเป็นศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด ห้าหกสาม สองสี่สี่ห้าอย่างนี้แล้วกันเนาะ อะไรอะ You can currently search your phone number as your อ๋อ โอเค นี่ไง ผมใส่เกินนะฮะ <laughs> ปึ๊บเนี่ยฮะ ก็ยังผิดอยู่นะฮะ ซึ่งตอนนี้ดูดูจากสัญลักษณ์ที่เขากำลังหมุนค้นหาเนี่ย อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรบางอย่างนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าท่านไหนที่มีเพื่อนแล้วก็เพื่อนให้เบอร์โทรศัพท์มา แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นั้นเขาลงทะเบียนและใช้แอปพลิเคชัน ท่านสามารถ search แล้วก็จะเจอในหน้าแรกๆที่ผมทำให้ไปเมื่อกี้ แต่ว่าจะแตกต่างจากที่ผมทำให้คือจะมีปุ่มสีเขียวขึ้นมานะฮะ เขียนว่า at A D D นะ at เวลาเราคลิกที่ตัวนั้นปุ๊บ มันจะเป็นการเพิ่มเพื่อนของเรานะฮะ ซึ่งอ่าก็จะมาอยู่ในแท็บหน้าแรกเหมือนของผมนี่แหละฮะ สังเกตดูเลยครับ เหมือนกับไอตัว เอส เค ทู Thailand นี่แหละครับ ซึ่งเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยเป็น new friend ที่เราเพิ่มเข้ามาล่าสุดนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้เพื่อนมาแล้วทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถแชทกับเขาได้อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็แชทได้เลยนะครับ อ่าโอเค ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองแชทดูสักคนหนึ่งนะฮะ ผมไปที่หน้าแชทผมเลยละกันนะฮะเนี่ย อย่ายกตัวอย่างเช่นคนนี้ครับ เสร็จยังนะแต่เขาอาจจะงงๆอะไรเสร็จวะเสร็จวะอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เนี่ยฮะ สำหรับตัว Line Line ทำอะไรได้บ้าง นะครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ เป็น Messaging และก็เป็น Voice over ไอ พี Voice over ไอ พี ในที่นี้ก็คือการติดต่อหรือการสื่อสารโดยการใช้เสียงนะผ่านระบบเครือข่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็น สาม จี Wi-Fi ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยฮะ คุณสมบัติหลักๆของเขาเลยนะฮะใช้เป็น การติดต่อสื่อสาร Contact นี่เอง โอเคนะฮะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามเขายังไม่ตอบกลับมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองส่งสติ๊กเกอร์ไปดูอีกทีนะ เฮ็ดหยังอยู่นี่ปึ๊บส่งไปเลยเนี่ยครับน่ารักไหมล่ะสติ๊กเกอร์ เนี่ยครับ ตรงส่วนนี้นี่เองที่เป็นช่องทางสำหรับการทำการตลาดอีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งตรงเนี้ย ผม add มาจากทาง เอส ซี บี ก็คือไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ วิธีการง่ายๆมากเลยเวลาเราอยากได้สติ๊กเกอร์อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็ย้อนกลับไปก่อนนะฮะ ข้ามขั้นเลยก็มาตรงที่ปุ่มสามปุ่มตรง มุมขวานะฮะเกือบบนๆหน่อยกดเข้าไปเลยฮะ แล้วคลิกเลือกตรงตรงนี้ฮะ Sticker Shop เลือกลงไปครับปั๊บ เนี่ยฮะก็จะมีหน้าสำหรับคลังสติกเกอร์ทั้งหมดทั้งมวลเลยมีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะฮะเดี๋ยวผมไปลองดูของฟรีดูก่อน เนี่ยครับ ฟรีก็มีของ Q-Page บ้างมีของ เอส ซี บี บ้างอันเนี้ยที่ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ แล้วก็ของ Suzuki นะฮะ Suzuki ผมน่าจะยังไม่ได้โหลดเนาะนะผมโหลดก่อนเลยฮะ เนี่ยครับ พอเรามาเจอหน้านี้ เราไม่สามารถดาวน์โหลดได้เพราะว่ามันจะขึ้นแบบ สีเทาๆนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดสติกเกอร์เขาได้เนี่ย เขาต้องการให้เรา add friend ก่อนนะฮะปุ่มเขียวๆด้านบนนี่ฮะ ตรงนี้ครับ นะซึ่งถ้าเราอยากได้สติกเกอร์เขาอะดูแล้วก็ สวยครับนะผมก็โหลดเลยแล้วกันก็ add friend ไปก่อนนะครับปุ๊บ เนี่ยฮะแล้วก็ confirm ในการ add อีกทีหนึ่ง add เข้าไป ครับพอเรา add เสร็จเรียบร้อยปุ๊บปุ่มดาวน์โหลดก็สามารถคลิกได้ละขึ้นปุ่มสีเขียวละผมก็คลิกดาวน์โหลดเลยปุ๊บ เนี่ยฮะ เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดมาไว้นะฮะ มาไว้ในที่เครื่องของเรานั่นเองอ่ะกดโอเคแล้วลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ว่าได้หรือยัง นี่ นะฮะมีคนส่ง message มาให้ผมแล้ว ปั๊บเราไปดูกันว่าเขาใครอ๋อเป็น Suzuki Motor นะฮะซึ่ง เป็น Line Official Account นั่นเองที่ผมได้แอดเข้าไปล่าสุดนะฮะ เนี่ยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suzuki Motor Line Official Account ครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Suzuki ตรงนี้นี่เองที่เขาสามารถทำโปรโมชั่นหรือว่าโปรโมทอะไรต่างๆก็ได้นะฮะสำหรับ Line Official Account เดี๋ยว ตรงส่วนนี้ผมขอติดไว้ก่อน แล้วจะยกไปคุยกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ซึ่งในส่วนของ Line Official Account เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีรายละเอียด ปลีกย่อยเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ ตรงส่วนของบริการตรงนี้ตรงส่วนของค่าใช้จ่ายมันก็ยังมีอยู่ ซึ่ง ผมขอยกยอดไปในวิดีโอถัดไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมตั้งตั้งใจว่าวิดีโอนี้จะเป็นการ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าลงรายละเอียดลึกๆเกินไปก็อาจจะไม่ใช่เบื้องต้นนะฮะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะ ใช้มานานแล้วคล่องแล้วก็ข้ามไปที่วิดีโอถัดไปได้เลยนะฮะ แต่สำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยใช้ Line หรือว่ากำลังเริ่มใช้งานก็ลองมาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะนำเสนอตอนนี้อยู่ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ แอดเพื่อนได้ละส่งสติกเกอร์และดาวน์โหลดไปละ ต่อไปเรามาดูแท็บถัดไปฮะที่มีลักษณะเหมือนรูปนาฬิกานะฮะตรงนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมกดลงไปเลยนะคลิกลงไปแล้วปุ๊บตรงนี้คือ ไทม์ไลน์ฮะถามว่าไทม์ไลน์คืออะไรจริงๆไทม์ไลน์ก็คือโซเชียลนั่นแหละ เหมือนกับ เฟซบุ๊กนั่นเองเนาะซึ่งเราก็สามารถโพสต์แชร์ได้หรือว่าเราเข้าไปดูของเพื่อนของเราได้เวลาเพื่อนเราโพสต์หรือแชร์อะไรเราก็สามารถเข้าไปดูได้ถูกใจได้แสดงความคิดเห็นได้เหมือนกันนะครับซึ่งไม่ได้แตกต่างจาก Line สักเท่าไหร่แต่อาจจะมีบางส่วนที่แตกต่างกันบ้างนะฮะแต่วัตถุประสงค์หลักก็คือการ นี่แหละฮะการใช้เป็นโซเชียลนี่แหละครับเนี่ยฮะ ลองดูดูก็ได้นะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ เบื้องต้นเนาะ โอเคครับ ในส่วนถัดไปที่เป็นรูปเหมือนไฟล์เอกสารเนี่ยฮะอยู่ข้างๆกับนาฬิกาทรายตรงเนี้ยอ่าเป็นแท็บของ New เป็นข่าวนั่นเองนะฮะซึ่งข่าวตรงนี้ทาง Line Today เขาก็จะอัปเดตมาให้เรื่อยๆ อ่ามีเทคนิคในการใช้อีกอย่างหนึ่งนะฮะการที่เราจะอัปเดตให้ข้อมูลมันมาใหม่ล่าสุดเราก็อาจจะใช้วิธีการคือแตะหน้าจอค้างไว้แล้วก็ดึงลงนิดหนึ่งเนี่ยฮะเขาก็จะซิงข้อมูลล่าสุดมาให้เรา ครับหน้าจอที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ก็คือหน้าจอที่อัปเดตข้อมูลล่าสุดแล้วครับซึ่งตรงส่วนของ New นี้ทาง Line นะฮะเขาก็จะค้นหา ข้อมูลที่เป็นประเด็นนะแล้วก็มีคนติดตามสูงหรือว่า เป็นอะไรที่แบบเป็นกระแสณเวลานั้นนะฮะซึ่งถ้าเราสนใจแล้วเราก็อาจจะติดตามผ่านช่องทางนี้ได้นะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นผมดูนะฮะ นี่สงครามนางฟ้านะฮะคลิกเข้าไปดูเลยข่าวปั๊บเนี่ยเราก็สามารถอ่านข่าวจากสงครามนางฟ้าได้เลยเนี่ยแก้มกวินตราโคตรแรงแขวะน้ำตาลปลอมมากอ่าปลอมอะไรยังไงไม่รู้นะฮะอยากรู้อ่านเอง โอเคครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เนาะนะครับ พิมพ์จนนิ้วล็อกเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยฮะ คุณแก้มเขาก็ โพสอะไรบ้างเป็นกระแสเงี้ยพอมีคนเข้ามากันเยอะๆ มันก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้อ่าได้ยินเสียงไหมฮะ มีคนติดต่อกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นใครเอ่ยปุ๊บ นี่เห็นไหมเพื่อนผมทักมาเองนะโอเคเดี๋ยวลองเทสใช้ดูครับ ราคาก็โอเคนะ กำลังอัดคลิปวิดีโอครับ สาธิตนะฮะ อ่ะ การ พอดีผมเป็นคนทางภาคเหนือเนาะ เวลาเขาพิมพ์มามันก็เลย มีภาษาแปลกๆหน่อยนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง เบื้องต้นอย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะว่าแอปพลิเคชัน Line ตัวนี้เอาไว้ใช้สำหรับแชท พูดคุยระหว่างเพื่อนคนในครอบครัวคนรักหรือว่า จุดๆๆได้เนาะ ซึ่ง มันยังมีฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่อีกหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่น private อะไรพวกนี้ private chat อะไรพวกนี้ แล้วก็สามารถส่งข้อความลับไปหาคนที่เราอยากจะคุยด้วยอย่างเงี้ยหรือแอบแฟนไปคุยกับกิ๊กอะไรประมาณนั้น อันนี้ผมจะไม่สอนนะ ถือว่า รับรู้กันเองนะฮะ <laughs> เพราะว่าอันตรายมากเลยนะฮะ ตรงตรงส่วนของนี้ เนี่ยฮะ ส่วนสติกเกอร์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย นี่ของ Suzuki อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ตรงเนี้ย เวลาเราอยากจะส่งสติกเกอร์ไปให้เพื่อนเราก็โอเค เลือกที่สติกเกอร์ที่เราต้องการก่อนแล้วก็กดส่งนะฮะ ก็อย่างนี้เอง นะครับ นี่คือเบื้องต้น เนี่ยฮะ ตอบกลับไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมค่อยไปคุยกับเขาเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไป อ่า ผมอยากจะทดสอบระบบโทรคุย โอเคนะฮะ อ่า เจม เพื่อนผมชื่อเจมนะฮะ นี่ครับ ผมจะได้ทดสอบเสียงให้ดูกันเลยนะครับ โดยการใช้ฟังก์ชันเนี่ยฮะ กดไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมนะจะมีอยู่สองปุ่มนะฮะ ปุ่มแรกก็คือ Free Call เรามีเพื่อนอยู่ใน list เราสามารถโทรไปหาเพื่อนของเราได้ ยกตัวอย่างดังนี้ฮะ ปุ๊บ ผมกำลังโทรไปหาเพื่อน โอเค เพื่อนผมรับสายแล้ว สวัสดีครับเจมส์ ฮัลโหล อ่า ตอนนี้กำลังอัด วิดีโออยู่นะครับ ก็สาธิตวิธีการใช้ Line เบื้องต้น ก็เลยอยากจะทดสอบฟังก์ชันนะฮะ ก็เลย ทดสอบคุยกับทางคุณเจมส์ดูนะฮะ ซึ่งให้ความร่วมมือผมเป็นอย่างดีฮะ เงียบครับ คุณเจมส์ได้ยินเสียงไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
นั่นไงฮะ พูดแล้วหัวเราะด้วยทำเป็นการเป็นงานได้เลยนะครับ เอาอย่างนี้ตอนนี้ผมคุยกับคุณเจมส์เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการใช้ฟังก์ชันที่ เรียบร้อยนะ งั้นเดี๋ยวผมข้ามไปในส่วนถัดไปเลยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้วิดีโอนี้ยาวจนเกินไป เดี๋ยวก็ ขออนุญาตวางกับคุณเจมส์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันถัดไป เจมส์
วางเลยวางเลย
โอเคครับ เนี่ยฮะ ซึ่งบริการนี้ดีมากๆนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยผมโทรไปหนึ่งนาทีเนี่ยคุยกับเพื่อนได้ครับ เพื่อนอาจจะตกใจหรือช็อกนิดหนึ่งไม่กล้าพูด แต่ว่าก็สามารถคุยได้ติดต่อได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ อย่างของผมเนี่ยผมใช้ Wi-Fi อยู่ ดังนั้นความเร็วของอินเทอร์เน็ตไม่น่าจะเป็นปัญหาและก็เร็วมากๆนะครับ ส่วนทางเพื่อนของผมเขาใช้ น่าจะเป็น Mobile Data เป็น สามจี หรือ สี่จี อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าจากที่เราคุยกันเมื่อ เมื่อสักครู่ สองสาม ประโยค ก็พบว่าไม่มีกระตุกแต่อย่างใด สามารถโทรคุยได้ ปกตินะครับ สามารถใช้แทนโทรศัพท์ได้เลย ซึ่งดีมากๆคือไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่คุณต้องมีเขาเป็นเพื่อนก่อนถึงจะโทรคุยได้ และอีกอย่างถ้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียคือว่าถ้าปลายทางที่เราโทรไปหาเขาอะเขาไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตไว้ หรือว่าเขาไม่ได้เชื่อมต่อเข้ากับระบบ network มันก็ไม่สามารถที่จะโทรเข้าไปได้ นี่คืออีกหนึ่งข้อเสียนะฮะ เหมือนกับว่าเราปิดเครื่องโทรศัพท์ทิ้งไว้นั่นเอง โทรไปก็อาจจะไม่มีใครรับ นะครับ โอเค ข้ามไปถัดไปนะ อ๋อ ผมเพิ่มเติมให้อีกปุ่มหนึ่งนะฮะ จากเมื่อกี้เราใช้ปุ่ม free call ใช่ไหมฮะ ปุ่มแรก สำหรับปุ่มถัดมาก็คือปุ่ม video call ตรงเนี้ย ก็คือ มีลักษณะเหมือนเหมือนกันกับ free call เพียงแต่ว่าเราสามารถพูดได้ทั้งภาพ พูดได้ด้วยเห็นภาพด้วยอะไรประมาณนี้ ไม่ได้แตกต่างจากหน้าจอเมื่อกี้ เพียงแต่เพิ่มรูปภาพทั้งสองฝั่งให้มานั่นเองนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะใช้กันเป็นแล้วเนาะ โอเค งั้นผมข้ามไปเลยนะครับ เรามาดูส่วนที่เป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ที่เราคุยค้างกันไว้ อย่างเช่นผมล่าสุดผมได้ add ซูซูกินะครับเข้ามาเป็นเพื่อนของผมเพื่อดาวน์โหลดสติกเกอร์ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่า ภายใน Official Account ตอนนี้มีอะไรบ้างนะฮะนี่เลยครับใหม่ล่าสุดนี่เลยครับ นี่ ที่มีมาให้เป็นใหม่ทั้งหมดนะฮะอย่าง Maybelline ไทยวัสดุอะไรพวกนี้ครับแมคโคร อินเทอร์เน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะฮะเพราะว่าไอคอนยังไม่ขึ้นเลยเห็นไหมอ่ามาแล้วครับ ทักไม่ได้ครับมาทันทีนะฮะ นะครับอดันนาไดกี้ซิมเพนกวินนะฮะดีออเนี่ยฮะซึ่งพวกนี้ถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้บริโภคหรือผู้ใช้เราสามารถไปติดตามหรือว่าเพิ่มเพื่อนเขาเพื่อรับข้อมูลข่าวสารหรือว่ารับสิทธิพิเศษอื่นๆได้เลยนะฮะซึ่งตรงส่วนนี้มันมันทำให้เราสามารถตามข้อมูล ได้ทันได้ไวเวลาทางอ่า Official Line เนี่ยเขาประกาศหรือว่ามีแคมเปญอะไรที่มาจัดอะไรพวกนี้เราก็สามารถ รู้ได้เลยเราไม่ต้องรอให้ข่าวออกทางหนังสือพิมพ์หรือสื่อโฆษณาเพราะว่าช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่ใช้สำหรับติดต่อกับผู้ใช้โดยตรงซึ่ง เร็วอะฮะพูดได้คำเดียวคือเร็วคือแบบส่งตรงถึงมือฮะคือแบบมันอาจจะสั่นแบบปื๊ดเราก็เปิดดูได้เลย นะครับอย่างเงี้ย อ่าโอเคแต่ตอนนี้ผมยังไม่แอดเนาะ เพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจพวกนี้เลยอ่ะ เนี่ยฮะ นี่ครับเดี๋ยวลองดูเราลองดู เอส เค ทู ที่ผมอัพไปแล้วเนี่ย Popular เพราะว่าเห็นเป็น แจกคูปองอยู่นะฮะซึ่ง เอส เค ทู ตอนนี้ แจกนะฮะคือฟรีตรวจสภาพผิวพร้อมรับผลิตภัณฑ์ตัวอย่างนะฮะซึ่งมีรหัสคูปองอยู่เนี่ยฮะเวลาเรากดรับเข้าไปนี่เขามีเงื่อนไขว่าต้อง ตรวจอายุผิวเครื่องสำอางอะไรเนี่ยฮะเห็นไหม คือฟรีแล้วก็ใช้สิทธิ์จาก เอส เค ทู Line Official Account แล้วก็แสดงรูปนี้ให้แก่พนักงานที่ให้คำปรึกษาทางด้านความงามที่เคาน์เตอร์ของ เอส เค ทู สาขานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จำกัดสิทธิ์ด้วยหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งท่านตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบมิถุนายนเนี่ย เราเห็นว่าข่าวนี้น่าสนใจแล้วก็สามารถกดแชร์โดยการช่วยเหลือทาง เอส เค ทู ประชาสัมพันธ์ได้ซึ่งตรงนี้ก็เข้าคอนเซปต์กับการทำการตลาดของเราพอดีเลยนะฮะแต่ว่าจะทำอะไรทำยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยในวิดีโอถัดไปนะครับ ซึ่ง เบื้องต้น ลักษณะการใช้งานเบื้องต้นก็มี ประมาณนี้นะฮะซึ่งในส่วนเชิงลึกเดี๋ยวก็ลองให้ ไปลองเทสกันดูนะครับว่าเขาใช้ยังไงกันบ้างนะฮะอ้อผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผม ลืมไปก็คือว่าในส่วนของการคุยกันทีละหลายๆคนหรือว่าเราอาจจะสร้างกลุ่มขึ้นมา อย่างเช่นผมมีความชื่นชอบเรื่อง เครื่องยนต์นะฮะ ซึ่งผมอาจจะมีเพื่อนอีกสี่คนที่ชอบเหมือนเหมือนกัน ผมก็ชวนเขามาเข้ากลุ่มผม แล้วก็คุยกันเรื่องเครื่องยนต์ในกลุ่มนั้นได้นะฮะ ซึ่งเวลาผมคุยไปปุ๊บเนี่ย ก็สามารถอีกสี่คนที่อยู่ในกลุ่มก็สามารถอ่านแล้วก็รู้ได้เลยนะว่าเราคุยกันถึงเรื่องไหน เวลาใครมีความคิดเห็นก็สามารถให้ความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะใน การแนะนำการใช้งาน Line เบื้องต้นผมก็คงต้องขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าอาจจะใช้ เวลาค่อนข้างเยอะไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่ง สำหรับ Official Line ที่ผม ติดค้างไว้ผมจะยกไปใช้ใน เขาเรียกว่า วิดีโอถัดๆไปแล้วกันเนาะ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมมาสรุปให้ก่อนว่าไอ้เจ้า Line เนี่ยมันคืออะไรนะ จริงๆแล้ว Line ก็คือแอปพลิเคชันที่ ถูกออกแบบมาให้ใช้สำหรับ Messaging และก็ Voice over ไอ พี นะฮะ ด้วยส่วนตัวของแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมเนี่ยมันได้มีลูกเล่นมีอะไรต่างๆนานาเสริมเข้าไปอย่างที่ผมทำให้ดูเบื้องต้นเมื่อกี้แล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้นี่เองทำให้ หลายๆคนน่ะชื่นชอบและก็ ใช้กันเยอะ อย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยปัจจุบันนี้ผมเห็น ตัวเลขจากทางเว็บไซต์ของ Line มี ของประเทศไทยนี่เองนะฮะอยู่ประมาณ สามสิบสาม ล้านคนแล้ว ซึ่ง เป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียว ตัวเลขนี้มันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งแน่นอนนะฮะ ถ้าสำหรับคนในยุคนี้ คนที่เขาทำการตลาดหรือว่าเป็นยุคดิจิตอลแบบนี้นะครับ ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ ผมมีความเชื่อว่าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าของคุณ หรือหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผู้ที่จะมาใช้บริการคุณในอนาคตก็ได้ เพียงแต่ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรและทำยังไง นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งในที่นี้เราจะมาแนะนำและ ยกไปในวิดีโอถัดไป ซึ่งแน่นอนว่าวิดีโอถัดไปเนี่ยคุณจะได้รู้กลไกของการทำการตลาดบน Line อย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะฮะ สวัสดีครับ